ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางทุ่งสงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสี่รับส่งมาจากต้นทางสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจากที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ